กรณีโจทย์บอกว่าทรงกระบอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 36 เซนติเมตร ความสูง 18 เซนติเมตร นำมาหลอมเป็นทรงกลมรัศมี 9 เซนติเมตร จะได้กี่ลูก เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ จากสูตรหาปริมาตรทรงกระบอกมีสูตรอยู่ว่า pi r ยกกำลัง 2 h r คือรัศมีของฐานของทรงกระบอก h คือความสูงของทรงกระบอก และสูตรปริมาตรของทรงกลมมีสูตรอยู่ว่า4ส่วน3 พาย r ยกกำลัง 3 r คือรัศมีของทรงกลม เราให้ปริมาตรของทรงกระบอกเป็นสมการที่ 1 และปริมาตรของทรงกลมเป็นสมการที่ 2 การที่จะนำทรงกระบอกมาหลอมเป็นทรงกลมเนี่ยเราใช้วิธีการหาร ดังนั้นเรานำสมการที่ 1 ตั้งหารด้วยสมการที่ 2 จะบอกว่าทรงกระบอกเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 36 เซนติเมตร จากสูตร d เท่ากับ 2r d คือ diameter หรือเส้นผ่านศูนย์กลาง r คือ radius หรือรัศมี d เท่ากับ 2r เพราะฉะนั้นถ้า d เท่ากับ 36 r จะเท่ากับ 18 เซนติเมตร เราแทนรัศมีของทรงกระบอกด้วย 18 และความสูงโจทย์ให้มาเท่ากับ 18 เช่นกัน ส่วนรัศมีของทรงกลมเนี่ยโจทย์ให้มาเท่ากับ 9 เราตัดทอนพายกับพายนำ 9 ไปตัดกับ 18 3 ครั้งได้ 2 3 ตัว 2 คูณ 2 เอามาตัดกับ 4 เพราะฉะนั้นเศษจะเหลือ 2 ส่วนเหลือเศษ1ส่วน 3 2 หารด้วยเศษ1ส่วน 3 เป็นการหารเศษซ้อน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้น2คูณ3เท่ากับ 6 ทรงกระบอกรูปนี้จะหลอมเป็นทรงกลมได้ 6 ลูก